ศึกเซฟิรอสมอนการต่อสู้ที่ให้กำเนิด Double Spirit ถึง สอง ตัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนภาค ฟรอนเทียร์ครับผมภาค ฟรอนเทียร์เนี่ยเป็นภาคที่ใช้สปิริตเป็นหลักในการต่อสู้ใช่ไหมครับซึ่งผมเนี่ยเคยทำเรื่องของการที่ได้สปิริตของ Human กับสปิริตของ Beast มาแล้วนะครับก็คือเป็นมนุษย์กับอสูรเนี่ยมันมีลักษณะในการต่อสู้ยังไงนะครับแล้วก็ได้มายังไงกันอย่างเงี้ยเออก็มีการเล่าไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับในของคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงการได้ Beast Spirit ที่เป็นรวมกับ Human Spirit นะครับทำให้เป็น Double Spirit Evolution นั่นเองครับผมซึ่ง Double Spirit Evolution มันคือการเอา Beast กับ Human มารวมกันนะครับแล้วก็ให้กำเนิดเป็นนักรบคนใหม่ที่มีพลังแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะครับโดยคนที่สามารถใช้พลัง Double Spirit ได้ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือจะมีเป็นโคจิกับทาคุยะนะครับผมอันนี้ผมบอกได้เลยว่าตั้งแต่ของไอ้ part Beast Spirit แล้วนะครับโคจิเนี่ยสามารถได้พลังใหม่ก่อนพระเอกถึง สอง ครั้งเลยนะในของ Double Spirit นะครับโคจิก็เองก็สามารถแปลงร่างเป็น Double Spirit ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าถึง story เนาะว่าเขาแปลงร่างได้ยังไงนะครับแล้วก็แปลงร่างเพื่ออะไรแล้วก็ข้อมูลของไอ้ดิจิมอนที่เป็นร่างของ Double Spirit เนี่ยมันมีอะไรน่าคุยบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับตามเนื้อเรื่องเราจะได้เห็นว่า เบโอวูฟมอนนะครับมาก่อนนะครับก็คือเป็น Double Spirit ที่เกิดจากการใช้ Human Spirit แห่งแสงและ Beast Spirit แห่งแสงนะครับรวมเข้าด้วยกันนะครับโคจิสามารถใช้ Double Spirit อันนี้ในการแปลงร่างเป็น เบโอวูฟมอนได้นะครับโดยศัตรูที่เขาจะต้องเผชิญหน้าในร่างของ เบโอวูฟมอนเนี่ยก็คือดัสมอนซึ่งเป็นสปิริตแห่งความมืดนะครับโดยที่ว่าไอ้ดัสมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งมากนะครับห้ารุมหนึ่งยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยอ่ะเออแล้วทีนี้เนี่ยต้องมาเดี่ยวกันกับไอ้วูฟมอนเนี่ยไอ้โคจิก็ไม่สามารถเอาชนะได้อยู่แล้วนะครับพอโคจิไม่สามารถเอาชนะได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งนะที่โคจิเขานึกถึงตอนที่ก่อนจะมาโลกดิจิตอลนะครับตอนนั้นก็คือว่าเขาบอกว่าเขาอยากรู้ปริศนาในชีวิตของเขาเออปริศนาของเขาคืออะไรปริศนาของเขาคือชีวิตของเขาเนี่ยมันมีแค่ว่าแม่ตายอยู่กับแม่ใหม่อย่างนั้นเหรอนะครับก็คือไปอยู่กับแม่ใหม่ที่เป็นภรรยาใหม่ของพ่ออย่างนั้นเหรอนะครับก็คือแบบตั้งคำถามแล้วก็ทางโอฟานิมอนเคยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอสามารถมาร่วมการเดินทางครั้งนี้ปริศนาที่อยู่ในชีวิตเธอจะได้รับการคลี่คลายนะครับซึ่งพอโคจิเขารู้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็อยากรู้ไงว่าความจริงมันคืออะไรนะครับเขาก็เลยมาอ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็นึกถึงความหลังว่าเขาจะต้องรู้ความจริงเหล่านี้ให้ได้นะครับจิตใจที่อยากจะรู้ความจริงตรงนี้มันก็ส่งผลนะครับทำให้โคจิเนี่ยสามารถใช้ Double Spirit ได้แต่ว่ามันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือไข่ของเซราฟิมอนนะครับผมไข่ของเซราฟิมอนเนี่ยโบโคมอนเป็นคนดูแลไว้นะครับประดุจคุณแม่เลยนะครับผมคุณแม่โบโคมอนเนี่ยก็ดูแลไข่เป็นอย่างดีเนาะแล้วก็ตอนที่โคจิเนี่ยอยู่ในอันตรายเนี่ยไข่ของเซราฟิมอนก็ส่องแสงขึ้นมานะครับซึ่งประกายแสงอันนี้มันส่งผลต่อ Digivice Scanner ของโคจินะครับทำให้โคจิเนี่ยสามารถรับพลัง Double Spirit มาได้นะครับแล้วก็แปลงร่างเป็นเบโอวูฟมอนแล้วเบโอวูฟมอนเนี่ยก็เข้าต่อสู้กับดัสมอนนั่นเองนะครับผมซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันเป็นไปได้อย่างสูสีมากขึ้นแหละนะครับเพราะว่าการใช้ Beast กับไอ้ Human รวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็ทำให้พลังแบบว่ามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับแต่กระนั้นเองก็ ยังต่อสู้กับ Beast Spirit ของนักรบสปิริตแห่งความมืดอย่างเบลูกมอนไม่ได้นะครับก็คือดัสมอนเนี่ยมันพอมันสูสีกับเบโอวูฟมอนแล้วใช่ไหมมันได้แบบ Beast Spirit ของธาตุมืดมาอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไอ้เบลูกมอนในการต่อสู้กับเบโอวูฟมอนนะครับและเบโอวูฟมอนก็โดนจัดการเละเลยครับผม <laughs> อ่านั่นก็คือจะเป็น part ของ story นะครับทีนี้มาดูข้อมูลของเบโอวูฟมอนบ้างนะครับเบโอวูฟมอนเนี่ยว่ากันว่ามีสติปัญญาของมนุษย์แล้วก็สัญชาตญาณของสัตว์ป่าเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นการรวมร่างของ Human กับ Beast เข้าด้วยกันนะครับอาวุธของเขาเนี่ยคือดาบยักษ์ Trinity สองคมนะครับเขาถืออยู่ที่มือขวาเออซึ่งการที่เขาบอกว่าเป็นดาบสองคมเนี่ยมันคือดาบคมเดียวที่มีสองใบมีดครับผม <laughs> อันนี้แบบตลกมากเลยนะครับชื่อดาบว่า Trinity เนาะนิสัยของเขาคือเป็นคนที่มีความเยือกเย็นนะครับแล้วก็ต่อสู้เพื่อเพื่อนพ้องแล้วก็ถ้าเจอกับศัตรูที่เก่งเนี่ยเขาต้องการที่จะท้าทายแล้วก็ต่อสู้อยู่เสมอเลยนะครับแล้วก็มือซ้ายของเบโอวูฟมอนนะครับเขาจะถืออาวุธที่มีชื่อว่า Lawrence ทูนะครับผมก็คือเป็นอาวุธที่สามารถยิง missile ได้นั่นเองนะครับเท่ากับว่าเบโอวูฟมอนนะครับนอกจากเขาจะมีสติปัญญาของมนุษย์และสัญชาตญาณของสัตว์ป่าแล้วเขายังเก่งจากการโจมตีทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับซึ่งระยะไกลเนี่ยเขาจะสามารถใช้ไอตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ Lawrence ทูนะครับในการยิง missile เข้าโจมตีศัตรูได้นะครับส่วนถ้าเป็นระยะใกล้อ่าเข้ามาเลยนะครับจะสามารถฟันด้วยดาบ Trinity ได้นะครับผมท่าไม้ตายของเบโอวูฟมอนนะครับอ่ะเริ่มจากระยะไกลก่อนเลยนะครับก็คือ Lich Angriff นั่นเองนะครับเป็นการยิง missile ถล่มศัตรูจากการใช้ไอ้ Lawrence ทูที่อยู่ที่มือซ้ายนั่นเองครับผมส่วนอีกท่าหนึ่งคือ Zweihander นะครับ Zweihander แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า two hand นะครับผมอ่าซึ่งก็เป็นการใช้ดาบที่อยู่ที่มือขวาในการที่จะอัญเชิญวิญญาณที่เป็นเหมือนสัตว์ป่านะครับผมเป็นคล้ายๆแบบหมาป่าเนาะเนี่ยเราจะได้เห็นรูปว่าเนี่ยมันเป็นท่าเนี้ยในการที่จะใช้แสงตรงนี้ในการโจมตีศัตรูได้นะครับเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายที่มีความรุนแรงที่สุดของเบโอวูฟมอนนะครับเพราะว่าเป็นการใช้ออร่าทั้งหมดของตัวเองนะครับในการเข้าโจมตีศัตรูครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นอีกศึกหนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นของทาคุยะนั่นเองนะครับทาคุยะเนี่ยเขาก็ต่อสู้อยู่ในตัวของเซฟิรอสมอนด้วยนะครับซึ่งการต่อสู้ในตัวของเซฟิรอสมอนเนี่ยมันก็จะมี story ต่างๆนานาที่ทุกคนจะต้องเข้าไปต่อสู้กับของตัวเองนะครับซึ่งอย่างตัวโคจิก็เข้าไปเจอกับดัสมอนอย่างที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้ส่วนของทาคุยะก็ไปเจอหลายตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยได้มาเจอกับตัวเมคิเรมอนเองนะครับซึ่งเมคิเรมอนเนี่ยเขาเป็น Human Spirit ธาตุเหล็กนะครับส่วนตัวเซฟิรอสมอนเป็น Beast Spirit ธาตุเหล็กครับผมเออซึ่งไอตัวในของเซฟิรอสมอนเนี่ยมันเป็นมิติอีกมิติหนึ่งที่แบบว่าดิจิมอนต่างๆนานาสามารถเข้าไปต่อสู้ได้แต่ว่าจะอยู่เหมือนกับในวังวนมิติความคิดของเซฟิรอสมอนเป็นหลักนะครับแล้วทาคุยะเองเนี่ยก็ได้มาเจอกับเมคิเรมอนนะครับที่อยู่ในมิติของเซฟิรอสมอนตัวนี้แหละครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยเมคิเรมอนมันเหมือนกับคิดจะทำอะไรบางอย่างนะครับแล้วทาคุยะก็ได้เจอดีเข้าเลยคือตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทาคุยะโดนล่อลวงนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นมิติที่มีกระจกอยู่มากมายนะครับทาคุยะก็พยายามโจมตีแต่ว่าโจมตีไปเนี่ยไม่โดนไอเมคิเรมอนตัวจริงเลยนะครับเมคิเรมอนมันก็พยายามแบบยั่วทาคุยะอยู่นู่นนี่นั่นเลยนะครับแล้วทาคุยะก็สุดท้ายก็ต้องแบบว่าพยายามต่อสู้นะครับแล้วก็บอกว่าหืมหมั่นไส้มากอยากจะเอาหมัดเนี่ยไปตั้นหน้ามึงสักหมัดหนึ่งอะไรเนี่ยครับ พอเสร็จปุ๊บเมคิเรมอนเขาก็เหมือนกับเล่นเป็นคล้ายๆกับละครโอเปร่านะครับบทที่หนึ่งเป็นอย่างนั้นบทที่สองเป็นอย่างนี้บทที่สี่เป็นอย่างนั้นนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีบทหนึ่งที่พาทาคุยะไปเจอกับโลงศพนะครับแล้วก็ไปเจอกับเซราฟิมอนที่ถูกผนึกเอาไว้นะครับซึ่งเซราฟิมอนตัวนี้เป็นเซราฟิมอนที่โดนไอ้เมคิเรมอนมันเคยสแกนไว้ก่อนหน้านี้พอโดนสแกนมาเสร็จเมคิเรมอนมันก็เอา Data มาใช้โดยที่ว่าเอา Data ของเซราฟิมอนมารวมกับของตัวเองกลายเป็น Black Seraphimon ครับผมซึ่ง Black Seraphimon เนี่ยมีพลังเทียบเท่ากับร่างสุดยอดอยู่แล้วนะครับแล้วเมคิเรมอนในร่างของ Black Seraphimon เนี่ยก็เข้าต่อสู้กับทาคุยะซึ่งทาคุยะต่อสู้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าอย่างตัวอากูนิมอนเนี่ยระดับพลังก็พอๆกับร่างโตเต็มวัยไปปลายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นวิทรามอนก็ประมาณร่างสมบูรณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพอพลังระดับร่างสุดยอด Black Seraphimon เข้ามาต่อสู้กับทาคุยะทาคุยะก็แพ้ครับผมพอทาคุยะแพ้เสร็จปุ๊บเนี่ยพลังใจจากเพื่อนๆที่อยู่ด้านนอกนะครับก็ส่งไปเนาะแล้วก็พร้อมกับพลังไข่ของเซราฟิมอนด้วยนะครับเพราะว่าไข่ของเซราฟิมอนเคยทำให้โคจิสามารถใช้ Double Spirit Evolution ได้แล้วรอบหนึ่งแต่ว่าของทาคุยะเนี่ยก็ได้อีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ทาคุยะเนี่ยได้รับพลังใจจากทุกคนมากนะครับแล้วพอได้เห็นทั้ง Beast Spirit แล้วก็ Human Spirit ของธาตุไฟเนี่ยทาคุยะก็เลยใช้พลังตรงเนี้ยในการที่จะ Double Spirit Evolution นะครับกลายเป็นอัลดรามอนนั่นเองนะครับผมซึ่งอัลดรามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ดูทรงแล้วจะมีความคล้ายอากูนิมอนเนาะแต่ว่าจะมีอะไรต่างๆนานาของวิทรามอนเนี่ยติดอยู่ที่ตัวนะครับการต่อสู้ของอัลดรามอนเนี่ยก็เริ่มจะเป็นผลมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าพลังของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถต่อกรกับแบล็กเซราฟิมอนได้เท่ากับว่าอัลดรามอนเขามีระดับพลังที่เทียบเคียงร่างสุดยอดได้เลยทีเดียวนะครับเขาก็ต่อสู้กับแบล็กเซราฟิมอนไปนะครับแล้วก็พอต่อสู้กับแบล็กเซราฟิมอนเสร็จปุ๊บก็สามารถสแกนข้อมูลคืนมาได้นะเสร็จปุ๊บเมลคิเรมอนมันก็ต้องหนีตายแล้วเพราะว่ามันสู้ไม่ได้นะครับอัลดรามอนมันก็ไล่ต้อนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เราจะได้เห็นความโหดของอัลดรามอนเลยนะครับเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความร้อนสูงมากนะครับเทียบกับเปลวเพลิงแห่งดวงตะวันเบอร์นั้นเลยนะครับเขาก็เหมือนกับทำลายมิติเนาะที่เป็นกระจกของเมอร์คิวเรมอนได้นะครับแล้วก็ทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้นะครับเขาต้องเอาหมัดเนี่ยซัดไปที่หน้าของเมคิวเรมอนสักทีหนึ่งนะครับก็สามารถโจมตีเมคิวเรมอนแล้วก็สามารถสแกน Human Spirit ของธาตุเหล็กมาได้นั่นเองนะครับผมส่วนตัวข้อมูลของอัลดรามอนเองนะครับผมชื่อของอัลดรามอนเองเนี่ยก็มาจากเทพฮินดูเนาะก็คือเป็นเทพอันธนารีสวนนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมนะอ่านะครับก็คือเดิมทีเนี่ยตัวของอัลดรามอนเองเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบมีความหัวร้อนมีความหัวรุนแรงมากนะครับแล้วก็ชอบสร้างศัตรูไปเรื่อยเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกความห้าวหนึ่งของเขาละกันนะครับสมกับความเป็นไฟของเขาเนาะแล้วก็ตัวของเขาเองจะมีอาวุธติดอยู่ที่มือนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยมันเป็นของวิทรามอนมาก่อนนะครับอาวุธนี้มีชื่อว่ารุทยดาพานะนะครับถ้าออกเสียงผิดก็แก้ไขกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับผมเออก็คือตัวของเขาเองเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นจอมมารเนาะที่สามารถเปลี่ยนความโกรธและความกลัวให้กลายเป็นพลังแห่งความเที่ยงธรรมได้นะครับอ่ารูปแบบจอมมารแต่ว่ามีความแบบเที่ยงธรรมอยู่ในตัวนั่นเองนะครับการโจมตีของเขาการต่อสู้ของเขาเนี่ยเน้นจะเผาแล้วก็หลอมละลายทุกอย่างให้เป็นจุณนะครับท่าไม้ตายของเขาจะมีสองท่านะครับผมอันนี้ผมออกเสียงตามภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับผมคือบราฟมาชิรุนะครับผมซึ่งเป็นการระเบิดพลังออกจากดิจิคอลให้เกิดเปลวเพลิงที่ร้อนดั่งตะวันส่วนอีกท่านึงก็คือบราฟมัตสุตานะครับผมก็คือเป็นท่าไม้ตายที่ใช้รุทิยะดาพานะนะครับในการยิงกระสุนแห่งความร้อนเข้าโจมตีศัตรูได้นั่นเองครับผม อ่าซึ่งอัลดามอนเนี่ยมีความเป็นภาษาฮินดูมีความเป็นศาสนาในแนวแนวอินเดียเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมออกเสียงอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขกันได้นั่นก็คือจะเป็นที่มานะครับว่าทั้งสองคนนี้เขาได้ Double Spirit มายังไงนะครับแล้วก็เขามีข้อมูลอะไรยังไงนะครับแต่ว่าทีนี้ผมอยากจะเสริมข้อมูลให้อีกส่วนหนึ่งว่าหลังจากที่ทั้งสองคนนี้เขาได้ Beast Spirit มาแล้วเนี่ยมันเป็นจังหวะที่สามารถกำจัดเซฟิรอสมอนได้พอดีนะครับแล้วก็จะเป็นจังหวะที่เบโอวูมอนยังต่อสู้กับนักรบสปิริตแห่งความมืดอย่างดัสมอนอยู่นะครับแล้วก็พ่ายแพ้ต่อเบลุกมอนไปนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตรงนี้เสร็จเนี่ยทาคุยะก็มีการมาปลอบโยนกับโคจินะว่าเออเนี่ยนายจะมายอมแพ้แบบนี้ไม่ได้นะครับก็มีการให้กำลังใจโคจิไปส่วนโคจิเองเนี่ยด้วยความเก๊กของเขาเขาก็ไม่ค่อยอยากจะรับน้ำใจตรงนี้ของทาคุยะสักเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการต่อสู้ก็มาถึงนะครับทาคุยะเนี่ยใช้ Double Spirit อีกครั้งหนึ่งนะครับในการต่อสู้กับเบลุกมอนเออซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้นะครับอัลดามอนไม่สามารถต่อสู้กับเบลุกมอนได้เพราะว่าอย่างที่ต่อสู้ไปกับโคจิตอนแรกนะครับเบโอวูมอนก็แพ้เหมือนกันนะครับเบลุกมอนมันเก่งจริงนะแล้วพออัลดามอนไม่สามารถต่อสู้ได้ปุ๊บเนี่ยโคจิก็อ่ะกูต้องสู้แล้วนะครับเข้าไปช่วยอัลดามอนโดยการที่จะแปลงร่างเป็นเบโอวูมอนนะครับซึ่งสองรุมหนึ่งก็พอที่จะสู้ไหวนะครับแล้วอัลดามอนเองเนี่ยเขาก็ใช้บลัฟมาชิรุนะครับผมในการที่จะโจมตีเบลุกมอนด้วยเปลวเพลิงที่มีความร้อนแรงสูงแล้วตรงนี้เราก็จะได้เห็นท่าไม้ตายสุดยอดของเบโอวูมอนนะครับก็คือสวายแฮนเดอร์นั่นเองครับผมเบโอวูมอนก็ใช้ท่าสวายแฮนเดอร์เนาะเรียกเป็นคล้ายๆวิญญาณของหมาป่าออกมานะครับแล้วก็หมาป่าตัวนี้ก็เข้าโจมตีใส่เบลุกมอนตรงนี้เราก็จะได้เห็นว่าสามารถเอาชนะนักรบสปิริตแห่งความมืดมาได้เรียบร้อยนั่นเองจากนั้นก็ได้เจอกับโคอิจิสักทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าโคอิจิก็เป็นพี่ชายฝาแฝดของโคจินั่นเองครับเรียกว่าพอมี Double Spirit ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสามารถใช้ได้คุ้มค่านะครับจัดการแบบว่านักรบสปิริตธาตุเหล็กก็ได้นะครับจัดการนักรบสปิริตธาตุมืดก็ได้เหมือนกันเนาะเออถือว่าเป็นอีก evolution แนวใหม่นะครับที่ผมรู้สึกว่าเออก็ก็แปลกดีก็เท่ดีนะเพราะการพัฒนาร่างในสายของสปิริตเนี่ยมันไม่มีระดับไงสปิริตส่วนใหญ่มันจะเป็นระดับไฮบริดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่พวกประเภทเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่วัคซีนเดลต้าไวรัสก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น variable นะครับภาค Frontier เนี่ยคือแบบมี story มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแบบให้เราได้ดูแบบเยอะมากนะท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชอบตัวไหนมากกว่าก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับตัวผมเองเนี่ยปกติเนี่ยผมจะชอบอะไรที่เป็นธาตุไฟนะแต่ว่าถ้าเป็น Double Spirit สองตัวเนี่ยผมขอผมชอบเบโอวูมอนมากกว่านะครับดูแบบท่าไม้ตายของมันเท่ดีนะครับผมสวายแฮนเดอร์เป็นการเรียกวิญญาณหมาป่าเข้ามาโจมตีศัตรูได้นะครับส่วนถ้าเป็นนักรบสปิริตของไฟเนี่ยผมว่าผมชอบวิทรามอนที่เป็นร่าง Beast มากกว่าของตัวอัลดามอนอีกนะครับผมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอโหวตให้กับเบโอวูมอนณตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ